ซื้อเด้อคะแนนมีลืมไปหงเห็น
อืมได้พันบุญ
จีเล่นจีเล่น
เป็นพอโค้ว่าวันนี้นะอ๋อโต
ซื้อซิมเซอร์แจกมันนะกุ้มอยู่แล้วมือหนึ่งอยู่เฮิรนนะ
ฮ่าฮ่า เป็น เป็นเอ็ดโค
เออบอก เออตอนนั้นแหละต้นมันใส่นี่เฮา
เอ็ดโคแลนทุกคนเลย แล่นตัวนี้นี่เดี๋ยว
มันสิแกล้งตุ้ยอย่าหาแล้วมันละเตะนะจอมันนะ
เฮาสีปั่นเป็นซี่พูดทุกคน ปั่นให้ในพันใหญ่เพิ่นแล้วก็พันบุญบ่ทอดแล้วก็พันหำนะ
เนี่ยสาวเอทุกคนพอดีมาตรวจสาวเอของมาตรวจเลย่
ฮะ บ่แล้วบ ทอดนี่พูดต่างห้านะนะ
ขนาดตอนนั้นก็โจกายังใสอยู่ได้โนนนั้นนะ
เมื่อไปพูดต่างห้าได้แต่นั้นได้บ่ทอดได้
เบิ่งเจอมันค้างในได้เห็นนะ
จมเลยทุกคนเลยจมเรื่องสาวเอคุณ
พอมันยังใสอยู่
โย
เมื่อคุณเมื่อนะอย่าแต่บ่ได้เรื่องกินไม่สาวเอนะ
นี้ยังเต็กเลย มันมีได้ค้างเลยไหลปะนะ
แม่นแล้วบ่ ไปทุกคน ผ่านบุญเพิ่นนั่น เฮ็ดโคเรียบร้อยแล้วเพิ่นมอบให้บ่ทอนนะนี่บ่ทอนจะจัดการนะบัดนี้ไป จ่ออยู่พุ่นแล้วอยู่โห้ยพุ่นละโห้ยต่อหน้าพุ่นนะ เพราะว่าเฮ็ดอยู่นี่เนี่ยมันเปิงน้ำทุกคนเลย เดี๋ยวไปจัดการเนี่ยพุ่นมันสบายนะ <coughs> หลายกันเลยทุกคนเลย สามโลปลายสี่โลเลย พี่ลึกแท้นี่สิแค่แม่นเมื่อวานนี้ได้สองแต้มนี่พอโต ออกหนักทุกคนเลยโอ้ใหญ่ที่เล่นย่ำนี้ทุกคน รับสองสามโลนะสองสามโลคนไปเล่นช่วงนี้นะโอ้บักใหญ่บักใหญ่เลย มึงนี่วะพนามเอาลองน้ำไหลจนบ่
ซาบ่น้ำไหลนั่นแหละเฮ้ย
มึงนี่บ่ ตัวนานนี่เลยบ่
คนละรถ
เลยไปเลย
ขี้เท่า
มาแล้วนั้นบ่ มามาพบหาดเนื้อตอง
ตาตาเป็นต้นน้อยเลยเฮาเฮาเอ็ดต้นเยอะๆเลยนี่
แบบ
เออ
มันบ่หลายคนนั่นน่ะก็ได้
นี่ครับ
เอ็ดตัดเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะ
ฟักฟัก ฟักตอนก็ได้เดี๋ยวเลย
ฟักต้นเล็กสบาย
พักต้นนั่นเลย
เดี๋ยวเลย
น้องไปฟักอยู่เถอะ
เอ็ดแกงพอแล้ววะ
เอาเห็ดกินเขาก็แวงเนาะ
เออ
อ๋อ
โอ้ ป่าห่างมาเนาะ
เฮ้ยถ้าตัวบ่เมื่อว่าสิชวนลงลงไปการกระถางนั่นแหละ
ไม่ใช่เลย
ไว้ก่อน
กากระถางปะ
เออ
โอ้แบตหมดแล้ว หาซักลูกอันซักแบตก็ยังมีเอารถทิปไป
บ่ บ่คันไปเฮาก็บ่ได้ถ่ายแล้วมีแต่โตแล้วถ่าย
เห็นเลย
เฮาก็บ่ลงโทรศัพท์บ่ได้ใช้ตะกร้า ลงน้ำ
ไม่ใช่เลิกกระถาง
ห้วยปอดใช่ไหม
เออกุดปอด นี่วะ
บ่มีหยังนะรอแต่ข้าวมาแค่ลง
อืม เดี๋ยวเฮา
ก็เพิ่นได้งูเหลือมบ่จักหยัง
งูเหลือม
ไปสิบป่าหายอยู่แล้ว
อยากรู้ชวนลงไปไป
โอ้ไม่ได้งูเหลือมถึงเลย
อยากได้อยากไปไปคุ
มันบ่เฮาก็เลยเออเฮาเนี่ยเด้อนะ
สอดแน่เลย
มันหลายตัว
โยขาบขีดขาบขีดขาบจองกันนั่นเขาบอก
แต่ว่าท้ออัน ท้อตัวเดียวท้อนั้น
บีมันก็เสิร์ฟอ๋อ
มันบีนกับฟักเขากันนะ
บีไปได้ทั้งโค
มันจะขมเนาะ
อืออย่างผม ผมพอดีกิน
เดี๋ยวเซอร์แจ้วแม่บบีมัน
อืมตัวแก้วนั่นแหละ
อืมปาดออก
ได้แจวกับเตาเขาเลยเด็ก
อืม
ให้พันธำเพิ่นจัดการทุกคนเพิ่นมา
แซ่บ แซ่บพอดีกินนี่นะ
เพิ่นมาตัดอยู่พี่นะตัดสำแรกเป็นต้นปั่นกัน เดี๋ยวข้าวเชฟกินพร้อมนะ เฮ็ดกินพร้อม กลับบ้านกลับซองมานี่ อันนี้นี่ของแห้งของเฮา ปั่นกันทุกคนเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวกับแล่นเลย กรอบคักเลยเนาะ
ตบแล้วมันยังมันอยู่นะนะบนติดกระซ่า
เนาะติดเริ่มมับสิ ลึกเถอะนี่นะ
เอานี่
เนื้อเห็น
เฮ้ย รักษาไว้เด้อตัวนี้เด้อ
อ๋อตะเดี๋ยวผมพาดูนะ
สุดยอด
อันนี้ของแห้งของเฮาบ่
ใส่ของแท้นะพันทำ
นั่นแหละ
ตัวนี้ปะ อ้าโธ่
ตับหวานบ่เมียตับหวานบ่นี่
บ่หวานไปเลยตัวนี้เชียว คน ใส่เครื่องปรุงก่อน ต้ม แล่นมานี่กะ เดี๋ยวเอาส้มพอดีมาเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟลายเสิร์ฟก็ยังพอดีชมกันดิ
นะเราจะเอ็กอีกก็ได้มีไหนเป็นเพื่อนผู้อืม
เรียบร้อยแล้วนี่นะทุกคนเนาะ จนเยอะเต็มกับซ้ำทุกคนเลย
การเดียวก็พอแล้วแต่
ลึกจะได้ ก็ทุก พันทำเพิ่น ตัดเป็นตอนเป็นตอนนะ
เบอร์น้อยเลยเออพอดีเลย
มันได้ตุ้ยหำเลย
นักซุยสิ
นี่พอดีนะเจ้า
เดี๋ยวให้พันทำเพิ่นปั่นทุกคนบัดนี้นะ เอามาปั่น
ปั่น ส่วนพูดพันทำนี่สิเอาหลายๆ
เออ
อืม
มาเลยตัวของพระเจ้าเอ็ดหยุ่มเจ้าเสียนโชดเลยวะ
บ่เฮ็ดที่คมๆลงก็ได้
เออ
เฮ็ดสดๆเนาะ
ผสมผสานกันแล้วก็จึงตักซะก็เลย พูดโถ้ยนี่เกิดฟองลึกเรื่อยๆกันนี่
คนละถ้วย
พูดโถ้ยว่าอะไรเนี่ย
เออเอาคนละถ้วย
ก็
บ่
ซ้ำหมูป่า มือนั้นเลยเนี่ย
กล้องหาซิปเนี่ยเลย
โอ้
อ๋อใส่บริตัดเลยเนาะ
กระทับปากแคบๆอยู่นี่เนาะ
ใส่มัน ไว้ไว้จะปิ้งไว้จะปิ้งกินใช่ไหม
ใช่บ่ตัวนั้นนะ เออปลานะ
นี่ถุงยางก็มดบัตร
นี่นี่ถึงยางเก้าก็ได้ถึงยางเก้ามันนั่นก็ได้ หาถึงยางเก้ามันซื้อก็ได้
ถุงยางห้า
ได้พูดโถ้ยเนี่ยเคย ได้อยู่แล้วเนาะ
นะ
นี่ก็ถุงยางง่ายนี่แล้ว
อืมเจ้า ได้แกงหม้อใหญ่หนึ่ง แล้วคาบหนึ่ง
สำครอบครัวเฮานะสองสองขา
นี่ โอ้ตอนใหญ่นี่เขามาตัดเอาเองก็ได้นี่ ตอนใหญ่
บ่
อืม
มีนั้นดอกโคสมื้อเช้า
ผ่านหำเพิ่น ปั่นนั่นแหละ ปั่นเห็นต่อทุกคนเลยปั่นเล่นแล้วแล้วกันนี่
เป็นกังเว้นบ่
เมื่อแล้วแม่นกินแล้วเห็นนี่สุกแล้ว
สุกแล้วบ่
เห็นเลย
มันแห้งคักเลย
ยังมีซุปบ่ปลาเล่า ยังมีซุปบ่
พอดีได้ปั่นแล้ว
เลย
เห็นเนาะ
บ่ข่อย
เปิ้น
บ่ได้มานับ
อืม
<laughs> บ่ได้มานับ
นั่นนะนั่นนี่
ได้หมกนางต่อทุกคน
ตัวนี้ของเพิ่นนี่
เม่นในผ้าใหญ่เพิ่นเอาให้
ถุงยาง
บางบ่
นะ บ่ได้ไปจูดนกกับเพิ่นเฮ้อหมกหนึ่งบ่ได้คนละหมกคนละหมก
มันมัน
ปั่นกันเนาะ
ฝากเลยเด้อฝากกับบ่าวทอดเมื่อ
อ๋อ กายเลยได้พันบุญเลย
อ้าว
มอดมอดซะเนาะ
บ่ว่าเอาไปให้สปี
นี่
โย
สักเอ
แม่โดนแหล่ตัวนี้นะ
อ้าว
กายเลยได้บาทนี่
เธอเดียวฮั่นของตู่กับเธอนี้นี่เออแล้วเธอถุงยางคนอันแล้ว
เออตัวนี้ นี่ก็ โอ้ ได้มือแนวกินทุกคนเลยนะ
เมื่อเราเวเซอร์ตู้เย็นฮั่นเด้อเย็นเด้อ
อืม เดี๋ยวมาเออผม
แซ่บๆมันนี้กินข้าวเช้า
คือไม่พยายามเออชื่ออะไรกูเนี่ยเออ
นับไปพี่เด้อ หมดอีกไปเด้อ
ทีมงานพันหำเพิ่นมาวันนี้เนาะ
ได้ละได้ละ
อ้าโต้ ต้มแล่น
มื้อเช้าได้แซ่บมงนังหล่นนังโต้นี่ปะ
อืม
บันแล้ว
มันกระบันบ่เนาะ
อืม
กูกันโบกันใหญ่
โอ้
หายิงนกหน่อยบ่หาหาหลอกหาหางต่อบ่
อืม ยิงน้อยๆรอหางต่อ
อืม
อืม โต้ก็แซ่บอยู่ได้
นกจีจูไปนั่น น้อยสุด
บ่นกอะไรจิ้งจอก
ต้มแล่น อืมหยับอยู่
จิ้งจอกห้องแก๊ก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  หยัดหยัดตอนเดินก่อน หยัดหมอเมฆก่อน
รู้จักกัน
ได้แต่ไข่ปั้นมันตัวนั้นเนาะ
น้องอยู่หลุดพวก
ยังเลยครับบุญ
บ่แม่บ่แม่บ้านทำเยอะแต่ในพันบุญเยอะมันทำมาได้เห็นเนาะ
อืม
อย่าอ้อยนะ
จังนะว่าเฮาเยอะมาหนังอยู่นี่เลย
อืมก็เหม็นแล้ว
ตัวนี้เนี่ยบ่มีต้นแล้ว
อืมตัวหมดทอดมันจะทอดมาเนาะ ตอนนั้นน้ำเริ่งๆอยู่อยู่
อืม
ใช้ฟ้าพุดโอ๊ตอะไร
ทำผู้เฒ่าก็ลูกเคยนะเนาะ
มีแต่น้ำนะ
เนาะทำผู้เฒ่าก็ลูกเคยเนาะ
อืม
ยืมมาค่อยได้
คอยภาค
เออไหม
มีนั่นน่ะแสน
เอ่อตัวทุกคนเลย ในพานใหญ่เพิ่น
อืม
สามหลังวันนี้เนาะ
แสนเท่าไรเนาะ
อืมแต่ผ่านใหญ่เข้าหลาย
แสนแปดบ่เนาะ
แม่นเลย วันนี้เดินทางต่อได้เพิ่นได้ หาว่างกับดักต่ออีเบิ่งเอา
ตอนบ่ทันซื้อรถไถ
อืม
เอาไปว่างกับดักท่าเด้อเดี๋ยวบ่ทอนเดี๋ยวเอามายามนำ
นะ
เออ
<laughs> พอดีพอดีแล้วบ่ทอนเอามาอี
เออพอดีเลย
เสือกับดักเลว
ยามผู้เดียวก็ห้ามไม่ได้
น่ะแม่นเลย
อืม
เออรถเออบ่ทอนนะ บ่ทอนไว้ที่เนาะนั่นนั้น <laughs> เออ
สายตูดมาโทษตลอด
เออแม่พันบุญก็ไว้ไปเถอะบ่นะ
ย่อเธอได้ยามนั้นหมู่
อย่าแต่บ่เอื้อ
ฮะ
หมู่เกี่ยวเข้า
นี่
อย่าแต่บ่เอื้อ
ตัวเองพอได้หมู่อยุทธป้าพี่หาผู้หามน้ำก็ไม่มี
โอ้กู อุ้ยอย่ามาหอมแบบนี้เนาะ
โอ้
บ้า มาทุกคนเลยกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบัดนี้สิเกินลงมาได้บัดนี้ได้ เกินลงมาในผ่านเพื่อกระสี เดินทางแล้วเฮาก็กลับบ้าน เพราะว่า สัตว์อาหารแห้งเฮาก็ย่างเลย
ก็สิบสี่รถคนแค่นี้
อืม
เสือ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 
อ๋อต้องเลย ยามกินแล้วน้องมาก็ กินเต็มมัก
เสือเสือเสือ
มื้อนี้นี่เพิ่นออกกับอันในผ่านทุกคนน้องหมายได้ ในผ่านเพิ่นสิพาไป เลาะได้มื้อนี้ได้ นี่ ไปกับในผ่านนี่จักสิล้มไปเลยแหละ เฮ้ย กินเต็มมักทุกคนเลย โอ้เด้อนี่ไปทุกคน ที่เขาในผ่านหามเพิ่นก็มาแต่หาโง่เลยแต่ว่าโง่บ่ครบนะก็เลยบ่ได้เอามือซ้ำเนาะ
บ่เห็นลูกมั้ย
บ่เห็นรูปไหม
ลูกที่มันได้ไหมก็เลย
อืม
ป้ามันไปหาลูกมันก็เยอะนะ
บัดอันบ่ได้เอามือบัดไปไปเห็นเห็นครบเนาะ
ถึงเว้านะ
อืมแบบนี้แหละทุกคนเลย บ่ทอนกาจักเดี๋ยวเลยนะบัดอ้อเอาก็คือสิแบบนี้แหละเพราะว่าโง่นี่ฮอด ฮอดมือที่เฮาสิเอาเข้านี่มันมันหูจักได้
ปุ่นฮับแล้วบ่ดิ
ว่าเด้อเว้าเลยก็ดิ พุ่นเนาะคือว่าโลกพุ่นได้ฟ้าดังตึงฮือทือเกียลงพุ่นน่าจะบ่ฮอดเฮาเนาะ ป่ะ
เออไม่
ลุยลุยทุกคนเลยเดินทางนะ เดินทางกลับ กลับบ้านแล้วฝนตก ไปทุกคน มานี่ก็เดินทางกลับนะ เดินทางกลับบ้านบัดนี้ทีแรกนี่คิดว่าสิได้ขี่รถกับ ทีมงานเฮานะสองคนเพราะว่าพันหามเพิ่นว่าสิเอาโง่เฮายางเฮา น้องมาก็ได้ขี่รถทุกคนนะน้องมานะมาดามมาน กำลังทอกำลังไส้ทุกคนเลยนะมานำมาทอน กำลังทอกำลังไส้มานำมาทอน ไปดงไปด่านไปตลอดว่าทวิตนี่สิเอาบักโอนมานำแต่ว่าบักโอนบัด โดดรถทุกคนเลยอีดำเนี่ย เห็นมาทอนไปเสื้อก็จะไปนำได้อีดำไม่ได้ เห็นปะดำเฮ้ยฮะเห็นปะเห็นปะเฮ้ยฮะ ฝนตกแล้วทุกคนฝนตกแล้ว ฝนตกห้ามแล้วนะ ไฟไม่ฮอดเสื้อซ้ำเป๊ะเมื่อเลยคืนนี่ปอโต
เขตเพิ่นพักผู้ฝนตกแล้วเด้อเขตอื่นตกนับบ่
โอ้ โอ้โตเขตเขตทางบ้านเฮาตกแล้วฝนนะ แข่งฝนหมดเลยทุกคนเลย นะ เป๊ะหมดเลยนะ นึกจะได้ ไปจะตกก็ตกไปเรื่อยทุกคนเลย เอาเอาเอา ฮ่าฮ่า ปอโตทุกคนเลย ได้ลงไปตัดเอาเบอร์ต่อโก้มามุ่งทุกคนเคืองเอาเป๊ะนะ ทำโบเตสอันนี้นะนะ ลูกพันหำกับเอาเอาเบอร์ต่อโก้โป๊กทุกคนเลย หนาวนะ ฝนตก พนักโง่พันสินเนี่ยเพิ่นเอามาเลยนะ นะปอต้องมีมึงอยู่เลยโง่ไปดิ
เห็นดูไฟฟ้า
ปอโต
ฟ้าหนาวฟ้า
เฮ้ยลึกแค่เนาะ เนาะชาวบ้านเขาเจ้าก็หากันมาแต่หายทุกคนเลย ฝนตกห้ำ <laughs> น้องมากับพ่อน้องมานะน้องมากับเจ้ากับพ่อแต่หาจูจอดอยู่ แต่อิดเนาะอันมามาทอนกับเอาขึ้นรถเลยไปมันมันจังหนาวทุกคนเอาขึ้นรถมันโดดจืดลงไป
มันมีเห็นหมูน้อยนะ
นี่ยอดบ้านแล้วทุกคนเลย ยอดบ้านแล้วก็ทางก็พิลึกจะได้นะ ใครได้ตะกี้รถไถนะมันขั้นไม่รถจักรเนี่ยโก้ไว้เลยก็ดิ ขนาดรถไถนี่ก็โอ้ขับเมยทุกคนนะ ฝนก็มาฮอดบ้านก็เยอะเยอะเศร้าเลยยังลิ้นยี่ๆอยู่ เจ็บจังหนาวทุกคนเด้อฝนตกนะ
ถือขวาน
หากกะเศร้านี่
ถือขวานเลย
อือขึ้นโหมเลยเนาะ
กินสีชม
ปันเอาเมื่อซอยจูได้ได <laughs> เข้ามาฮอดบ้านใช้บนจิมแล้วทุกคน ดึกฝนตกนะ
หมูใหญ่ให้น้อย
เพชรเพื่อกรรมมานะ กรอบมือเด้ <laughs> โอ้ยหนาวด้วยทุกคนเลย หนาวเลยนี่เสื้อ มาทุกคน มาฮอตเทิร์นเรียบร้อยแล้วนี่เอามาฮอตเทิร์นแล้วก็ปู้เป๊ะหมด
ได้เยาเอาน้ำแล้ว
เอาสแอ
เป็นเนอะกินหมดแล้ว ป้าไป
มาทุกคน
มือหนึ่งพวกป้าไปอีกมือหนึ่ง
มาฮอดอัน เทิร์นแล้วเดี๋ยวสีกินข้าวกินน้ำก่อนมานี่กะโอ้สแอเพิ่งกลับมารัดมารัดมาทอนทุกคนเลย มารัดนะ
เดี๋ยวจากไปจะมาแล้วเห็นว่ามาเด้
โอ้ โถ
สบายดีมาแต่เช้าเลยทุกคนเลยเพื่อนว่าที่ฮอดแต่เช้ามามาแล้วปาจนเป็นตอนแรก
โถแอนี่นะโถ ไปหลายมือที่ฮอดมาทอนได้ไหมแบบนี้ไหมบ่
เฮ้ยจะเปิดแล้วพี่นอน
แม่นเลย
บอกเธอมาก็เขาติดตามเขามัน
มาทุกคน กินข้าวก่อนวันนี้ทุกคนเลย มาไปพี่
แมวตัวนั้นบุกินข้าวละลาฮะมันลายเลย
กินบงนังต่อได้ค่อยยังยังอยู่เฮ้ย
ย่างอยู่ตู้ค่ะ
เฮ้ย
กินหม้อจะให้กินนะ
นะตัวกินข้าวละลานะ
บ่ได้บ่เฮ็ดก็ได้ในนั้นน่ะ
อยากกิน
อืม
ปิ้งซีนเถอะ
อืมแซ่บปะ
แบบไหน
อืม
ตัวนี้กระซิมได้ไหม
สบายดี
อืม
ตัวนี้กระซิมได้ไหม
กินข้าวด้วยกันเลย
สามีตานอนละ
มาดินอนละ
ซิมได้ตัวนี้ก็
กินบ่
สวยเฮ็ดได้
บ่บ่มักมาเลยไป
สวยเฮ็ดได้
มักเลย
ยาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดซุ่มเขากิน
นะ เจียนนะยิบมาเด้อ สุกแล้ว
ถูกเหรอ
แล้วพี่
อืม
ไปได้มีบันเวนเนาะ
อืมน้องแม่ก็ก้น
บน
เอ้าบ้านมื้อละสิต้องต่ออกมงต่อนะมื้อละ
หมกว่าง่ายนะก็เฮ็ดเด้อนะ
อืม
ร้อยต้นก็เคยมาน้ำหมู่ว่านี้
โอ้สาวเอ เดี๋ยวบ่ได้กินข้าวง่ายป่ะวันนี้นะ
นั่งบริกินข้าวง่าย
โอ้
ถ้ามาทอดตั้งแต่เจ็ดโมง
นั่น กินบงหนังต่อทุกคน
มาท่าไว้ทอดแต่เจ็ดเป็นโมง
หมดแล้วนะฮะ
หมดแล้ว
หมดละ โอ้ เจ๊จะใส่ยังสองพอรอนึงนะ
จับ
อืมต่อ
อืมก็
เอออืม
ไปอีกแล้ว
อ่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ แต่ว่า เฮากามาแต่ป้ารอบนี้ก็ถือว่าได้แนวฝากมาตอนขอบคุณทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่คอยติดตามความใจให้นะพอการในคลิปต่อไป สบายดี
แบบ